ที่จุด ชมวิว ที่ถ้ำพระยานคร ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย กำลังสปีดเร่งๆเท้า ทางก็จะโหดๆหน่อย
คุณจะเห็นอะไรไหวๆอยู่บนต้นไม้นะคะ นั่นคือค่างนะคะ เราอยู่ที่ปากถ้ำพญานครซึ่งมีเจ้าหน้าที่3ท่านอยู่บนต้นไม้ กำลังดูแลความเรียบร้อยนะคะ บางคนก็อาจจะจับหำอยู่ <laughs> ก็เลี้ยงลูกเอานมให้ลูกกิน